เราอยู่ที่ไหนพี่ทอน
ตอนนี้เราอยู่ที่ Little Tree
Little Tree Garden
ใช่
เป็นร้านอาหาร
เหมือนอยู่ในป่า
<laughs>
ใช่ปะ
เนี่ย มันอยู่ในป่าจริงๆเดินเข้ามา อย่างมีบ้านอย่างนี้เนาะ
ดีมาก ร่มรื่นมากเลย
เออ เหมือนไม่ได้ตั้งใจปลูกนะ แต่คือจริงๆอ่ะเขาตั้งใจปลูกนะ คือเหมือนเจ้าของเขาเป็นแบบว่านักจัดสวนอ่ะ
อืม
เออ <coughs> มันดูรกๆไหม
ใช่ใช่ก็
คือมันดูแบบเหมือนป่า
ก็ไม่ได้ตั้งใจวางไง ก็อาร์ตอาร์ตไง
Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
อาหารดูดีมากเลยค่ะ
นี่คือ
นี่ แตงโมปลาแห้ง
เป็นอาหารคาวหรือเป็นอาหารหวาน
น่าจะอาหารคาว
วันนี้อาหารเต็มโต๊ะเลย น่ากินมาก แล้วก็เรานั่งกินกันอยู่ในสวนอันนี้บรรยากาศแบบว่า คือตอนเที่ยงนะ แต่ว่าไม่ร้อนเลย เฮ้ยน่ากินอ่ะ
สามชั้นตะลิงปิง
ตะลิงปิงคือผักเหรอ
ตะลิงปิงคือผลไม้ปะ
โอเค ไม่รู้
ที่มันจะเปรี้ยวๆหน่อยอ่ะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวต้องลองยำคอหมูย่างดอกไม้
ชิมทาม ได้ไหม
ได้ได้อยู่ อร่อยอร่อย
ตะลิงปิงดิตะลิงปิง
อื้อหือ คำใหญ่มากนะ ดีมาก
อันนี้ดีมากเลยเหรอ มันประมาณไหน รสชาติ
เหมือนใส่น้ำปลาหวาน กินกับตะลิงปิง
มีความหวานเค็ม
อืม ตะลิงปิงเปรี้ยว
เลยออกมาแบบดีมาก
อยู่อ่ะ
อันนี้เป็นข้าวเปล่าอ่ะพี่ มันใส่อะไรด้วยอ่ะ
มันก็ไม่เปล่านะมันใส่อัญชัน
เออ มันเหมือนมีดอกไม้อ่ะไหนกินดิ
อ่ะ มีความหอมหน่อย
เป็นดอกหอมอะไร หอมมะลิ <laughs>
ๆหอมดอกไม้
Show me the way I can be with you. You with her, I know I saw you. Breaks my heart, but what can I do? It is life, I know I lost you for good.
แล้วเราก็มากินของหวานกันที่ร้านอ่า Whispering Cafe แต่ว่าที่นี่จะแบบว่าเน้นขายขนมมากกว่า
Whispering พอเดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเค้กนะ
โต๊ะเค้กให้เราเลือก
ใช่ หุยอันนี้น่ากินจัง
นี่คือเอ่อ cinnamon pumpkin roll กินอะไรพี่
อันนี้เขาเรียกว่ามาปีโซดา
มาปีดคือ
มาปีคือสิ่งนี้
อ่า
ส้มจี๊ด
อ๋อ มันไม่ใช่หลอดนะเว้ย
แล้วมันคืออะไร
ตะไคร้ ปะ
จริงป่ะ
เออพี่ดูดแล้วมันเป็นตะไคร้ปะ
ไม่
อ่ะ
ดูดก็เป็นน้ำสิ
เป็นขนมปังอะไรบิออชแล้วก็อันนี้เป็น
ได้เวลาไปทำ บี โอ ซี เขาเรียกว่า บี โอ ซี
แยมบลูเบอร์รี่ ฉ่ำเนยหอมบลูเบอร์รี่ ละมุนในปาก
เป็นชีสเค้กมาปีด กินไปเรื่อยๆแล้วจะเจอกระต่ายอยู่ข้างใต้ น่ารัก อืม ขอเป็นหนึ่งคำ มันเป็นชีสเค้กอะมันก็จะแบบมีความเค็มเปรี้ยวใช่ปะก็มาปีดอีก เข้ากัน
สดชื่น
ดี ดีมาก
มาชิม dark เบียร์ช็อกโกแลตกัน
ไฮเนเก้นหรือว่าสิงห์ลีโอ
อ่ะโฮการ์เด้น
มันคือช็อกโกแลตอะ มันไม่มีความเบียร์
ครั้งนี้แล้วชิมแล้วไม่รู้สึกว่ามันเบียร์
เท่านั้นจริงๆอ่า
ซื้อเบียร์ดีกว่าเนาะ
ใช่
จริงๆ เราพอเราเข้ามาใน area เนี้ยก็คือเขาอะปลูกพวกต้นไม้ขายด้วยนะ คือมันเป็นเจ้าของเดียวกันหมดเลยทั้ง Little Tree แล้วก็ Whispering Cafe แล้วก็เขาก็ทำเหมือนแบบเป็นร้านอาหารให้ให้คนมานั่งกิน เหมือนเป็นโรงนา เป็นแบบฟาร์มเฮาส์
ที่เป็นขนมปังอะไร ที่เป็นขนมปังที่เป็นขนมปังที่เป็นขนมปังอะไร
อิ่มไหมวันนี้
อิ่มมาก
หิวมากวันนี้ได้กินครบทั้งคาวแล้วก็หวานเลย
ใช่
ก็ถ้ามาที่เดียวที่นครปฐมนะ ก็แนะนำว่า Little Tree แล้วก็
Whispering Cafe
ใช่แล้ววันนี้ต้องกลับแล้ว นครมัธยม เอ้ย
ไม่ใช่
นครมหาลัย เอ้ย นครปฐม ถูกแล้ว
บาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากด
กระดิ่ง
ใช่เลย จะได้เห็นเราคนแรกก่อนใคร
ใช่
ขอบคุณมาก